ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา ประกอบเทรลเลอร์บรรทุกเรือให้ดูกันนะครับ ก็จะไปแบบไวๆนะครับ อันดับแรกเราก็เตรียมไม้ไว้ก่อนนะครับ เตรียมไม้ขนาด ห้ามิล คูณห้ามิลนะครับ ยาวหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ แล้วก็ไม้ขนาดห้ามิลคูณห้ามิลยาวหกเซน นะครับ แล้วก็อันนี้ เหมือนกันห้ามิลคูณห้ามิล ยาวเซนครึ่ง นะครับไม้ชุดนี้ก็ อันนี้เตรียมไว้สี่สี่เส้นนะครับ ที่ว่ายาวเมตรสิบเตรียมไว้สี่เส้น ตอนนี้จะมาประกอบ ตัวถัง ของเทรลเลอร์ก่อน เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับอันดับแรกก็ ประกอบ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ใช้ไม้ตัวสั้นนะครับ ที่ผมให้ดูตอนแรก ทำสองทำสองอันนะครับ ต่อไปก็เอามาประกอบ เอาเอาไม้สองอันนี้มาประกอบเข้ากันนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ครับประกอบ ตัวถังนะครับ อันนี้ใต้ท้องของเทรลเลอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวประประกอบตัวถังด้านบนนะครับ นี่ครับตัวถังประกอบเสร็จแล้ว ต่อไปเดี๋ยว ทำคานเสริมด้านล่าง เดี๋ยวมาดูกัน ครับก็อันนี้ผมก็นี่ครับใส่ตัว ใส่คานเสริมตัวล่างนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับลักษณะแบบนี้ก็จะใส่ไม่สุดนะครับ ก็จะใส่ เว้นช่วงหัวไว้นะครับ แล้วก็ ช่วงท้ายเว้นไว้หน่อยนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปใส่ล้อนะครับ อันนี้ผมก็ปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่พื้น นี่นะครับ นี่ใส่พื้นแล้วนะครับ แล้วก็ถักเนี่ยครับ ถักค้ำยัน ระหว่างช่องเนี่ยครับ ใส่ไม้นะครับค้ำยันไป ไม้ที่ใช้นี่ก็เป็นไม้ลูกชิ้นนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้น หาซื้อได้ตามร้าน ค้าทั่วไปนะครับ อันบนนี้ก็เป็นไม้ลูกชิ้นตัวใหญ่หน่อยเส้นใหญ่ ครับ ส่วนนี้เป็นไม้ไม้จริงทำไม้สักนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยม ส่วนไม้กลมนี่จะเป็นไม้ลูกชิ้นนะครับ อันนี้ก็ถัก ถักค้ำยันเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ ใส่คาน ช่วยรับน้ำหนักด้านล่าง นะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ทำ ล้อนะครับ ใส่ล้อ ใส่ล้อแล้วก็ใส่ตัวตัวพ่วงนะครับ ตัวพ่วงข้างหน้านี่ที่จะไปพ่วงกับรถ แล้วก็ทำสีครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับผมเสร็จแล้วนะครับทำสีใส่ล้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นล้อหน้านะครับ ล้อหน้านี่จะทำแยกกับตัวถังนะครับ อ่าเป็น อิสระนะครับ ล้อจะเป็นอิสระสามารถเลี้ยวได้นะครับ เลี้ยวได้นะครับ ส่วน ล้อหลังนะครับ ล้อหลังนี่ก็จะติดกับ ตัวเทรลเลอร์เลยนะครับ ติดถาวรเลยนะครับผม แต่ ไอ้ ล้อหน้าเนี่ยมันสามารถถอดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู ครับ มันถอดได้นะครับนี่ ถอด ถอดออกครับนี่ นี่ครับ แล้วมันจะมีเดือยตรงนี้นะครับ เดือยแล้วก็จะมี อ่า ตรงนี้จะเป็นฐานนะครับ แล้วก็จะมีรู มีรูอยู่นะครับ ที่ ไว้สำหรับเอาเดือยเนี่ยสวมเข้าไปแล้วรถ ไอ้ ไอ้ตัวลากเนี่ย ไอ้ตัวลากเทรลเลอร์เนี่ยมันจะได้หันซ้ายหันขวาได้นะครับแต่อิสระ แล้วตรงนี้ผมจะทำเป็นแบบ ให้ตัวเนี้ยมันสามารถ เคลื่อนที่ขึ้นลงได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่นี่มันจะฟิตหน่อยเพราะเพิ่งพ่นสีมา นี่ครับ มันสามารถที่จะขยับตัวได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการใส่เดือยเอานะครับ นี่ มาขยับ สมมุติว่าถ้า ใส่เข้าไปใน ตัวเทรลเลอร์แล้วเนี่ย ถ้าข้างไอ้นี้ รถ รถที่เราจะใส่ ใส่ตัวล็อกตัวนี้ที่จะลากเทรลเลอร์เนี่ยมันสูงหรือมันต่ำเนี่ยมันสามารถปรับระดับได้เราขึ้นลงได้นะครับ ส่วนตรงปลายนี่ก็จะเป็นจะมีรูนะครับ นี่ นี่ลักษณะแบบนี้ เพื่อที่จะเอาไปใส่กับท้ายรถแล้วก็ ล็อกสลัก เพื่อที่จะลากเทรลเลอร์ได้นะครับผม ตัวนี้ก็ปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ แต่นี่มันยังฟิตอยู่เพิ่งถักเพิ่งพ่นสี โยกบ่อยๆเดี๋ยวก็พอดีหลวม ก็จะใช้ได้คล่องนะครับ นี่ก็ประกอบ นี่ นี่ครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยวได้ เลี้ยวได้อิสระนะครับ ประมาณนี้ครับผม เทรลเลอร์ลากเรือครับ ถ้าจะใช้รถ <laughs> นี่ครับ ล้อก็ซื้อมาจาก รถคันนี้ก็ซื้อมาประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ ซื้อมาเอาล้อ ลักษณะแบบนี้ ถ้าจะใช้รถลากก็นี่ ใส่สลักไปที่รูนี่ครับ ก็สามารถที่จะลากได้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ